สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด 68 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะล้อมรั้วเรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน มีความเป็นส่วนตัวนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ บ้านเดี่ยวทำเลดีนะคะ อยู่ในหมู่บ้านสมใจโฮมเพลสบ้านเลื่อม จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ใกล้ตลาดโพธิ์ศรี อยู่ใกล้โรงพยาบาลอุดรด้วยนะคะ ภายในตัวบ้านมี 3 ห้องนอนและมี 2 ห้องน้ำค่ะ บ้านถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านมือสองนะคะ แต่ภายในสภาพยังสวย สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ แถมแอร์ให้ 2 เครื่องด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านนอกบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆ ให้เราสามารถปลูกสวนปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับกันได้เพิ่มเติมสบายๆ 68 ตารางวานะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ราคา 1,800,000 บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี ท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านสามารถเข้านัดชมแปลงนี้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว ในวันนี้ JK โนะขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ